อย่างใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็มีโพสต์ออกมาอีก ไอ้ไหลก็หยุดแค่ตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้อะไรอีกนะคะ ก้อยก็นิ่งเงียบไปไม่ได้มีใครมาอะไรอีก แต่ทำไมใหม่ยังไม่หยุด อาจจะเป็นตัวท้ายที่ว่าเขาได้ปรึกษาทนาย แล้วก็พูดทำนองว่ารู้ตัวตัวตำรวจนะคะ ตัวตำรวจที่เป็นคนไปค้นทะเบียนราษฎร์ค้นข้อมูลของเขาเนี่ยนะคะ อนุญาตให้ค้นหรือไม่ก็ตามทีพอเอามาแขวนปุ๊บมันจะเป็น พี ดี พี เอ ขึ้นมาทันที ทีนี้ตำรวจคนนั้นน่ะเราตามได้อยู่แล้วนะคะ แต่ตำรวจไปได้ข้อมูลมาจากไหน ตำรวจจะรับไปเองคนเดียว <coughs> ไหลไม่กล้าหรอก <laughs> กล้ากับกล้ากับยานคนเดียว <laughs> แต่ละคนไม่มีใครกล้ากับใคร แต่ทุกคนแม่งกล้ากับกูคนเดียว <laughs> ใจพวกมึงมันได้ <laughs> กูไม่เห็นพวกมึงกันเองใครจะกล้ากับใครเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก็อืมเคยมีน้ำใจอะไรมาด้วยกันก็หยุดนะคะ แต่กับกูเนี่ย <laughs> พวกมึงทุกตัวกล้ากับกูหมด แขวนกูแล้วยังกล้าถามว่ากูจะเอายังไง อ้าว กูจะไปเอายังไง กูก็ยานตรงเตงไปเท่านั้นเอง คนที่เอ็นดูก็เอ็นดูผิดครอบครัวเอ็นดูครอบครัวไอ้ไหล แต่เขาอาจจะเห็นใจตากับยายก็ได้อะนะคะ เขาก็อาจจะอยากให้คนแก่ได้กินอะไรดีๆ แล้วก็เห็นว่าเออ ตาแกก็ขยันทำงานของแกนะ ทีนี้อย่างนี้ มันมีการพูดทำนองว่ารู้ตัวตำรวจที่เป็นคนไปค้นนะคะ ก็เลยเหมือนกับมีการบูมอีก้อยไว้ก่อนว่าอีก้อยมึงมาดูมึงมาแหกตาดูมึงกำลังช่วยใคร เขาด่ามึงขนาดนี้มึงหมดเงินเสียเงินไปเท่าไหร่ ตอนสมัยทำโซลาร์เซลล์อะไรก็น่าจะได้ช่วยอยู่นะคะ แล้วก็ไอ้พวกเครื่องเสียง ไอ้พวกเครื่องนั่นเครื่องนี่ ดูเหมือนเคยซื้อเครื่องตัดหญ้าให้ก็หลายหมื่นหลายตังอะไรอะไรหลายๆอย่างค่าทนายแต่ละครั้งเนี่ย อีก้อยจ่ายค่ะ ค่าทนายแต่ละครั้งอีก้อยจ่าย ไม่งั้นอีก้อยไม่รีบมาแก้เกี้ยวกับดิฉันหรอกว่าเงินณแต่ฝากเอาไว้นะคะ เงินณแต่ฝากเอาไว้ทำนองนี้แต่จริงๆเงินมันนั่นแหละ ไอ้ไหลจะเอาเงินมาฝากกับอีก้อยไว้ทำไมกัน เขาจะพูดทำนองว่าคุณรสสุคนสวัสดีค่ะ เขาจะพูดทำนองว่าณแต่ก็ฝากเงินไว้กับพี่เหมือนคุณหลันนั่นแหละ เขาจะพูดทำนองนี้นะคะ แต่ไอ้ไหลบอกเงินมันมันฝากยายฝากแม่มันเอาไว้ <laughs> เขาบอกว่าเป็นแมว เอ ไอ ยังจะมาเคลมแมว เอ ไอ อีกเลย ทั้งหมดก็เป็น เอ ไอ อะไรทำนองเนี้ย เยอะค่ะ เยอะ เยอะนะคะ ค่า ค่าทนายแต่ละครั้งทนายคดีแรก เอ่อ ค่าปลงค่าปรับค่าอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ก้อยทั้งนั้นแหละค่ะ จำได้ไหมคะ ก้อยให้เงินไปแค่ สามหมื่น ปรากฏว่า เอ่อ ค่าปรับเข้า เข้าหลวงเนี่ยมัน หกหมื่น ไอ้ไหลก็เลยต้องไปนั่ง ได้นั่งยุมหมอยกว่าที่จะหาเงินอีก สามหมื่น มาผสมได้นะคะ <coughs> หมดเยอะค่ะ หมดเยอะ หมดเยอะ ไอ้ไหลเคยพูดถึงค่าขนมนะคะ ที่มันอมเงิน พยายามจะอมเงินอาหารเพลพระน่ะ ตอนนั้นเงินประมาณพันหนึ่งมั้ง แล้วมัน เออ เหลือ มันซื้อของไปแล้วห้าร้อย เหลือห้าร้อย มันพูดทำนองว่าแม่กูให้ค่าขนมเยอะกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นอีก้อยก็จะมีการโอนเบียร์โอนนู่นโอนนี่มาอยู่เรื่อยๆนะอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ คุณพิกุลทองสวัสดีค่ะ ทีนี้ทำไม Mai Chalawan ถึงได้พยายาม เขย่าตบกระบาลให้อีก้อยมัน ตื่นจากหลับสักที เพราะดิฉันมองว่าคนที่รู้จัก Mai Chalawan มากมากมากกว่าใคร ทั้งหมดในบรรดาจักรวาลกกอกเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นอีก้อย น่าจะเป็นอีก้อย มันต้องเล่าเท้าความอย่างนี้ค่ะ ว่าในสมัยนู้นที่มียังอยู่ในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน แล้วก็มีการไล่ล่าคนใส่หน้ากากกัน คนใส่หน้ากากตอนนั้นเนี่ยไล่ล่าได้เพียงเพราะว่ามีหมายจับ แต่เป็นหมายจับจากศาลไม่เข้าระบบนะคะ ตอนนั้นมันไปโผล่ตรงไหนก็ต้องไปแจ้งศาล ผู้หญิงคนหนึ่งที่แสดงตนเป็น แฟน Mai Chalawan เขาใช้ชื่อว่าวึงแหว่ง โบ๊ะบะ บึมบึม วักแวก <laughs> อะไรที่เป็นชื่อซ้ำๆเป็นอวตารเขาทั้งนั้นเนี่ยนะคะ เขาแสดงตัวในกลุ่มลับของพวกเราว่าเป็นแฟนเหมือนกับ คือกิ๊กกันอะอะไรทำนองเนี้ยมันรู้ๆกันนั่นนะคะ <laughs> ทีนี้เขาสนิทกับก้อยมาก่อน แล้วก็ เอ่อ ก็ชักจูงกันเข้ามา เอ่อ ไล่จับไล่ตาม ผู้หญิงคนนี้นะคะ ออกตัวว่า ฉันเคยได้ยินเสียงเฉยๆ ไม่เคยเห็นหน้าค่าตานะคะ เสียงเหน่อ เสียงเหน่ออย่างที่เราได้ยินในช่องอีดอกกระทือพัทยาตอนที่มีการมีขึ้นไอ้ผมซออะไรขึ้น stream กับเขานั่นแหละนะคะ ที่พอผมซอไปเม้นช่องบุมน้อยทีไรบุมน้อยก็จะเรียกเป็นพี่หวึงทุกทีนั่นแหละค่ะ คนนั้นแหละนะคะ เออเคยได้คุยเขาก็จะเล่าว่าเขาเหมือนกับมีโรงงานเล็กๆตัดเย็บผ้าอะไรเหมือนเย็บผ้าโหลอะไรอย่างเงี้ยใส่นะ แล้วก็คือพอพอมีฐานะแล้วก็ชอบเรื่องอะไรแบบนี้มาเป็นแฟน คลับ ทนายตั้มเนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่มารู้มาเห็นมาคุยกัน เขาก็เล่าว่าเขามีสามีนี่รู้ยันผัวเขาเลยนะแต่จริงหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะ มีสามีเป็นทหารอยู่ที่เมืองกาญชื่อจ่าน้อย ส่วนตัวเขาตัวทะเบียนราษฎร์อะไรของเขาเนี่ยอยู่แถวพุทธบาทสระบุรีนะคะ ที่ดิฉันได้เห็นเพราะว่าที่เคยเล่าคุณเจเจสวัสดีค่ะมอบอำนาจให้คนเนี้ยนะคะ ไปแจ้งความเขาแจ้งเสร็จแล้วเขาก็ส่งใบแจ้งความมาแล้วในใบแจ้งความนี่มันมีเขียนนะคะ มันดิฉันไม่เห็นไม่เห็นบัตรประชาชนเขานะ แต่มันมีเขียนเลขบัตรชื่อหมายเลขบัตรอะไรเนี่ยนะคะมี อันนี้ซึ่งพอมีการตรวจสอบแล้ว เอ่อทั้งในชื่อที่เขาแจ้งความก็คือชื่อนางสุชาดาคชรินทร์คนนี้อ้างตัวว่าเป็นภรรยาของนายทหารอยู่ในค่ายหนึ่งที่เมืองกาญทหารคนนี้ไอ้จ่าน้อยเนี่ยน่าจะมีตัวตนจริงๆเพราะครั้งหนึ่งเนี่ยเขา เอ่อให้ดิฉันส่ง ใบมอบอำนาจไปที่ค่ายทหารแล้วก็ใช้ชื่อจ่าคนนี้แต่ดิฉันจำไม่ได้แล้วนะคะจำไม่ได้แล้วข้อมูลมันอยู่ในคอมเก่าๆเพราะฉะนั้นเขาก็สบายใจได้แต่คิดว่าคนที่จะจดจำข้อมูลอะไรไว้ทั้งหมดและยังมีอยู่ก็คือก้อยก้อยอีเวนนี่เก็บเรียบแต่ก็เก่งนะเป็นเป็นเรื่องดีนะคะ ทีนี้ผู้หญิงคนนี้นอกจากจะบอกว่าผัวเป็นตำทหารชื่อจ่าน้อยแล้วเขาบอกพี่ชายเขาเป็นตำรวจนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ตำรวจคนที่แสดงตัวเป็นพี่ชายเนี่ยนะเคยคุยกับอีก้อยแล้วก็เคยมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ไล่ล่าคนใส่หน้ากากไปถึงไหนยังมีแก๊งที่อยู่ที่เมืองจันทร์อะไรพวกนี้อีกไล่ไล่ล่าทุกคนเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นตัวเป็นตัวประสานงานในการเอา เออมีการเอาตำรวจ จากเออศาลตอนนั้นน่าจะเป็นอยุธยาก็ไป หน้ากากก็ไปแจกน้ำท่วมอะไรเนี่ยแหละค่ะเอาเอาไปดักเอาไปอะไรอย่างนี้อยู่นะคะตอนนั้นในตอนที่หมายยังไม่เข้าระบบพอหลังจากหมายเข้าระบบแล้วเออตำรวจคนนี้ก็เออเหมือนกับหายหายไปนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าที่ว่าพี่ชายเป็นตำรวจนั้นเป็นการอ้างชื่อหรือเปล่าเพราะเขาเคยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเออเดี๋ยวพี่ชายเขาเดี๋ยวจะเป็นจะให้ ตัวเขาไปแจ้งความที่รับมอบอำนาจจากดิฉันเนี่ยไปที่ ที่ที่เขาทำงานอยู่มันจะได้ง่ายขึ้นจัดการอะไรได้ง่ายขึ้นแต่ทุกอย่างก็เงียบหายหมดนะคะดิฉันส่งใบมอบอำนาจไปสองครั้งหมดเงินหมดทองไปเหมือนกันแต่เขาก็จะไปพูดลับหลังทำนองว่าดิฉันให้เขาทำโดยที่เหมือนกับไม่ได้จ่ายค่าโสหุ้ย ดิฉันตั้งใจจะให้อยู่แล้วค่ะแต่ต้องอย่าลืมว่าคนที่มาเรียกร้องให้ดิฉันมอบอำนาจให้อยากให้ไปแจ้งคนนั้นคนนี้ก็คือพวกเขานั่นแหละนะคะ นี่ดียังไม่ได้เสียเงินด้วย คุณคำปุ่นคุณแหม่มสวัสดี